สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กำลังใจให้ด้วยค่ะ ฝนตกเปียกหมดพี่น้องเอ้ย หาคอนเทนต์ได้เนี่ย หาคอนเทนต์นะคะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้าตี 5:30 ออกจากบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขายแถวกิ่งแก้วลาดกระบังนะคะ เคยขายตรงไหนก็ไปขายตรงนั้นแหละค่ะ จุดมุ่งหมายของเราอยู่ตรงไหน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ <coughs> ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ผักมีหลายอันหลายอย่างนะคะ ผักมีหลายอันหลายอย่าง ขอบคุณมากๆ ค่ะ ยายจำารองผักสด หาคอนเทนต์พี่น้อง หาคอนเทนต์ กลางคืนแล้วนี่ กลางคืน 5 ทุ่มแล้วมั้ง แต่มื้อนี้บ่เดิกปานใด ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ใครอยากกินซุปมะเขือเนาะ ไปแกง ไปแกง แกงก็ได้ ไปซุปก็ได้ ไปกินแอมก็ได้ กินได้หลายอย่างค่ะ นี่หน่อไม้หวานนะคะ หน่อไม้หวาน มีกวางตุ้งอยู่ข้างล่าง อันนี้บวบเหลี่ยมค่ะ อันนี้กะหล่ำปี กะหล่ำปีนะคะ อันนี้ฝักอีกา ฝักลิ้นฟ้า บ้านอีสานเรียกลิ้นฟ้าพี่น้อง คนไทยเรียกอีกา เนี่ย อ่อนๆ เด้พี่น้อง เขาปลูกขายคู่มื้อนี่ ปลูกขาย บ่ปลูกบ่ได้ขายพี่น้อง อันเฮาปลูกแล้วก็บ่มีผู้ใดไปกล้าเก็บเอาของเฮาเด้ ปลูกแล้วเขาก็ขาย บ่มีไผกล้าเก็บดอก สมัยคู่มื้อนี่ซื้อขายเนาะพี่น้องเนาะ ของซื้อของขาย อันใดก็ต้องลงทุนทุกอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย ลงทุนทุกอย่าง ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า ยายจำลองก็หาคอนเทนต์น่ะพี่น้อง หาคู่มื้อ ถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วก็ไปลง ก็มาถ่ายคือเก่านั่นล่ะ คลิปผักคือเก่า รถเข้ามาจอดก็มีแต่ผักอย่างเดิม แต่ก็ของใหม่เด้พี่น้อง แต่ละคลิปบ่ได้ถ่ายซ้ำกัน ถ่ายใหม่ทุกอัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก ที่ให้กำลังใจยายจำลอง แล้วก็อุดหนุนลูกเต้าแหน่เด้อ ลูกออกไปขาย ยายจำลองบ่ได้ไปขายดอกพี่น้อง ยายจำลองก็อยู่บ้าน ซอยลูกทำผักซื่อๆ กลางคืนมานั่นน่ะ อันยายซอยได้ก็ซอยไป ยายก็ยังมีแรงอยู่ พอได้ย่างอ้อมรถอยู่ หาคอนเทนต์ หาคอนเทนต์พี่น้อง หาคอนเทนต์ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจ ชีวิตแม่ค้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลำบาก ลำบากลำบน ก็ฟ้าวไปนอนในบ้านนี่ลูก อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ฟ้าวไปนอน ล้มหัวลงหลับโลด ใครอยู่หลับง่าย ถ้าเป็นยายก็ตี 1 พุ้นละเด้อ บ้านนี่จั่งสิหลับ งมๆ ซาวๆ นำโทรศัพท์นี่ล่ะซะก่อน ทีละนี่ เขาขึ้นบ้านแล้วยายก็บ่ได้ขึ้น <laughs> เที่ยหลานน้อยก็แล่นลงมา ยายก็ตกใจ โอ๊ย <laughs> กลางคืนเนาะพี่น้อง กลางคืน แต่มันอยู่ในโรงบ้านเฮา อยู่ในโรงรถบ้านเฮานี่ จอดอยู่ข้างบ้าน ก็ล้อมรั้วล้อมหยังไว้หมดล่ะ อันบ่ล้อมยายก็บ่กล้าอยู่ผู้เดียวคือกันนั่น เพราะว่ามันดึกแล้ว ล้อมไว้ บ่ให้คนเข้ามาแบบบ่รู้จัก ผู้ใดเข้ามาเฮาก็ต้องรู้จัก ยามเว็นก็ตาม ยามคืนก็ซ่าง ก็ต้องให้รู้จัก บ่รู้จักก็เป็นขโมยขมายไปซั้นแหล้ว กลางเว็นก็ใส่กุญแจพี่น้อง บ่เคยได้เปิดไว้ดอกบ้านยายน่ะ ปิดไว้ตลอด เพราะว่าลูกเขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของแม่ แม่อยู่บ้านคนเดียว แล้วคันเปิดไว้ก็หางเทื่อเขาย่างเข้าไปฮอดประตูบ้านพุ้นเด้ ย่างเข้าไปจั่งฮู้จัก ก็เลยปิดให้มิดชิดบ้านเฮือนเฮาเนาะ ปิดให้มิดชิดพี่น้อง ความปลอดภัยของเฮา ขอกำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย หาคอนเทนต์เด้ 8 นาทีพุ้นเด้เนี่ย 8 นาทีพี่น้อง พี่น้องรับชม ยายนั่นเล่นอยู่ เล่นอยู่พี่น้อง ไปให้กำลังใจยายแหน่ ช่องยูเด้อพี่น้องเด้อ หาคอนเทนต์ให้ AI เพิ่น เพิ่นรู้อยู่ดอกว่าเฮาถ่ายมื้อใหม่มื้อเก่า เพราะว่าเพิ่นลงเวลาไว้พร้อม ว่าเฮาถ่ายเวลาใด จับไว้พร้อมกล้องเพิ่น เฮาทำงานให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็รู้แล้วว่าคลิปเก่าคลิปใหม่ คลิปของคุณไม่เหมือนใคร คลิปของใครก็ไม่เหมือนคุณ <laughs> ถ่ายคลิปรถผักก็สิมีแต่ยายตั๊ว คันถ่ายรถกับข้าวกับน้ำก็ ถ่ายอันป่าข้าวป่าน้ำก็สิมีหลายคนอยู่ แต่ถ่ายคลิปผักนี่ก็สิน้อยแล้ววะ คนอื่นจักสิมีบ่ ถ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้มันก็สิปังพี่น้อง พี่น้องบ่กดก็บ่ปังเด้ นำพี่นำน้องขึ้นนำหมู่นำพวกเด้ อันหมู่นี้ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอกำลังใจแหน่ให้ยายจำลอง ปังๆ เด้อพี่น้อง ขอให้ปังๆ เด้อ ขอให้ปังๆ นะคะ เป็นกำลังใจยายจำลองแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ